あなたの背中に滲んで黒い今夜。
โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับผมพี่เวต้าเช่นเคยนะครับผมซึ่งทุกคนอาจจะเห็นด้านหลังเนาะทุกคนแบบ เขาตีกันอยู่ซึ่งถูกต้องนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้พี่จะมาทำกะ ยังไม่ได้เปิดเลยครับเตียแล้วก็คือพี่จะมาแกล้งน้องแพรวาพี่ต้าแล้วก็น้องเซสบอสนั่นเองครับผมเป็นคนในทีมงานเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาปลอมตัวเป็นแนนโนครับทุกคนนี่แนนโนแบบแนนโนนะครับผมซึ่งก็คือแบบพี่เพื่อให้เนียนไงพี่เลยแบบใส่มาเป็นอันเล็กเนาะทุกคนแบบก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะผมไปดูกันในคลิปเลยว่าจะสนุกแค่ไหนพี่จะแกล้งจีบเลยทุกคนไป let's go
เซนครับ Official
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่กับพี่เบต้าน้องแพรวี่น้องบอสแล้วก็พี่ทีเคต้าคุงนะครับผมไปไหนพี่
โอ้ยเออเออ
โอเคผมวันนี้เราจะมาทำการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงกับทีมงานทั้ง 3 คนนะผมซึ่งวันนี้พี่มีอันนี้ไว้แบบใครตายเยอะสุดอ่ะใครตายเยอะสุดอ่ะแบบไม่มีบทลงโทษนะสงสารสงสารสงสาร มาพร้อมยัง 24 ชั่วโมง
อ๋อใครตายเยอะสุด
เอา
3 2 1 ไป
แล้ว
let's go มาเดี๋ยวเอางี้
อืม
เดี๋ยว ผมคิด challenge อะไรให้พี่ต้าเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ไหมพี่
อ่ะ
challenge แบบ
มีด้วยเหรอ
ใช่เป็น challenge ที่พี่ต้องทำให้ได้ภายใน EP นี้
โอเค
คือจีบไอ้บอสให้ติด
ฮะ
บอส
อ
อย่ารับนะ
ี
นี่ไม่ทันพูดเลยติ
<laughs>
ไม่ทันพูดเลยก็ลองอีแล้ว ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น
แบบแค่เรียกบอสเฉยๆก็อีแล้วอ่ะพี่คิดดู
จะอ้วกขนาดนั้นเลยหรือไง
เออ
บอลซีต้นไม้มีตั้งเยอะมาแย่งไหม
เออเขาแบบ
เอา
<coughs> เขาแบบเขาแบบอ่ะเขาแบบ เขา
เขาละ
พูดออกมาให้ชัดๆพี่ตา โอเคมาเดี๋ยวเราจะอยู่แถวๆนี้
บอลซีแย่งไม้หนู
เดี๋ยวเราจะอยู่แถวๆนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเป็นคนอาสาไปลงเหมืองเองนะทุกคนเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ใจ
ได้ได้ไว้เจอกันนะ
โอเคเลย
บ๊ายบายเจอกัน
มาในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นะเราก็ต้องใช้
นะ
ใช้อะไรพี่ใช้ใจเหรอ
บอลซี
สมอง
เอามา
สมอง
โอ้ใช่ใช่ปะ
ระวัง
อ่า
นะ
ไม่
มาเลย
เอากระตุกแอะเอาไปฮะ พี่ด้า
ไม่
อะ ฮะ
บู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 
นี่แม่ขอร้องอะไรเลย
บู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 ไม่แก
อันดับแรกเว้ยเราต้องแบบขับของไปคุณบี
ไม่ต้องพูดนะพี่รู้น่ะ
เดี๋ยวผมชวน skill การขับของไว้พี่
พี่ลืมบอกไปนะทุกคนคือพี่เตรียมกับน้องแพร
นี่ผมขับต้องขับ
ไหนไหนไหน
วาไว้ด้วยนะว่าพี่จะแกล้งแซดบอสกับทีเคนะคนคืออันนี้พี่ปิดไมค์อยู่นะ
ได้เป็นไงนี่ดู ผมขับต้องขับได้
เฮ้
โอเคมาเริ่ม
ย
เทวลา
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
พอยัง
ผมคราฟตัวคราฟได้พี่
บอสครับโต๊ะครับได้
ว้าว
อ่ะ
ปิดพึ่งจุดได้ไหมพี่สะอิดสะเอียง
เออ
จีบ
เราต้องมาหานั่งไงชิคเก้น กระต๊อกกระต๊อก
ไก่อันนี้พี่ตาใช่เหรอ
ไอ้บอส
<laughs> อะไรอ่ะ
แย่แล้วนะ กระต๊อกกระต๊อก
อ่ะพี่ตากลายเป็นไก่เสร็จแล้ว
ฮะ
<laughs>
อย่าดูเยอะเข้าใจไหมแนนโน งานคืองานเข้าใจ
ไม่ ไม่
ไม่
นี่มันแก่ไงเหมือนบอส
โอ้ย ไม่เหมือนพอส
เฮ้ย
พี่ตาเขาเอาแบบ
แนนโน แนนโนเหรอ
ลูกขุดมาตบหน้าผมอะ
เฮ้ยเขาคุยกับพี่ด้วยสวัสดีครับคุณ แนนโน ใช่ไหม
พี่เจอแนนโนเหรอ
อะไรวะนะตรงนี้ เออพี่เจอแนนโน
เออ
เฮ้ยจีบได้ไหม <coughs> คือแบบพี่ก็ไม่อยากจะ แบบ
พี่ตา
ก็ไม่
เขาจะล่อไปค่ะไง
เออ
เออเกรงใจอ่ะแต่ก็ได้ฮะจีบได้ฮะ อุ้ยชอบผมเหรอ คือผมก็มีลูกมีเมียนะฮะแต่ผมก็ไม่อยากจะนอกใจแต่ว่าได้นะฮะได้จีบได้จีบได้
คุยอะไรกันวะเนี่ย พี่ตามีแฟนด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เออมีแฟนด้วยเหรอ
<laughs> แฟนพี่
บอสซี่ไง
เฮ้ยเขาให้ของพี่อ่ะทุกคน
ฮะ เฮ้ย แล้วของผมอะ
ฮะ
ไม่ให้หรอก
ไม่ไม่พี่ตาของผม
อันนี้ไป นี่ดูแนโนซี่ เอ้ยอย่ามาอยู่กับเมียพี่เข้าใจปะ
เจออะไรกันน่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ตะเกียบนาย
เรื่องเยอะแหละ
แต่เขาไม่ชอบบอส
เฮ้ย
ทำไมเธอไม่ชอบบอสอ่ะบอสมันหน้าตาไม่ค่อยดีใช่ไหมเออพี่ก็ไม่ค่อยชอบมันเหมือนกันอ่ะข้ามไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ
แพรวา
ชอบปะ
พี่ต้าตั้งแต่
ชอบปะ
แพรวา
ผมเหรอ
ชอบปะ
บอกพี่ทีว่าเขาไม่ได้แบบสติเลอะเลือน
เออหนูยังเมื่อกี้หนูเจอแนโนว่าเขาหายไปแล้วอะ
ไม่นี่แนนโน ทีเคผัวเราใช่เห็นไหม
วะ
เขาชอบพี่เว้ย
ไม่พี่ต้าประสาทหลอนไปเองเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ย
พี่
พี่ไปหาดอกไม้จันทร์มาให้กับไม่ใช่ดอก
เนี่ยที่ แนโนหายไปแล้ว
ไม้
เกิดอะไรขึ้นพี่
อะ
อะไรเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ไอโนะฆ่ากู
เดี๋ยว
อ้าวแล้วพี่บอกว่าแนนโนชอบพี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ เอ่อน่าจะเป็นการชอบแบบน้อง
แกดูหนังเยอะไปแหละ
ไม่ได้ดูอันนั้นมันตัวจริง
ใช่เหรอ
ของจริงแนโนะ
ที่แรกพี่ต้ายังด่าแพรวี่แล้วแบบเลื่อนๆอ่ะเออ
เฮ้ยเมื่อกี้เราก็เจอ
ไม่แต่ว่าอาจจะสติเลอะเลือนก็จริงแต่ว่าอันนี้มันแนโนะตัวจริง
พี่ด่าแพรวาสติเลอะเลือน
เฮ้ยแนโนะของเด้อตายตรงไหนเนี่ยหาไม่รู้
ไม่ แล้วของผมอยู่ไหนวะพี่ต้า
บอสบอสอยู่ไหนอ่ะแนโนะ
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเชื่อผี
เดี๋ยว
เอา
เอาน่าจะเอาของเราไปเอ้ยเอาของเราคืนมาเดี๋ยวนี้เลยแนโนะ
ดีเฉย ไม่ไม่ เหมือนนักเลงยังลมตี
รอ
แนโนอยู่ไหนพอวิ่งยังไม่เจอ
นะ
เออแต่แบบ
เลยอ่ะ
เดี๋ยวนอกใจเฉยเลยแนโนะนอกใจพี่อ่ะ
ทำไมพี่โดนนอกใจเหรอ
เฮ้ย ใช่ครับผม
เออเนี่ยเราไปจีบบอสต่ออ่ะ
ไอ้บอสเหรอ
ดอกไม้ที่ถือไว้แล้วดูเขารักกัน
<chuckles>
โอ๊ยเตะด้วย
ไว้
ก็แบบ
สมน้ำหน้า
อันนี้ก็แบบไม่แฟนแล้วล่ะ
เฮ้ย พี่ต้าแบบ พี่ต้าแบบอะไรอะพี่แบบจีบสาวไม่เป็นเหรอ
เออ
วายสมน้ำหน้า
เนี่ยเราต้องให้ไข่ไก่เขาเว้ยเนี่ยอ่ะจีบเขาตีนอนใช่ปะ
อุ้ย ในบอส มีไข่ไก่เขาก็ชอบแล้วอ่ะ
เฮ้ย <chuckles> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณไม่ใครที่ตกต้นไม้
เดี๋ยวผมกลับไปพี่เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมกลับไป
ได้ได้ได้กลับ
กลับมาเลยกลับมาเลย
ว่าทุกคนเผลอ
มากลับมา
ไม่ไหวแล้ว
เจอ แหละ
แพรวาเองต้องมาเห็นกับตา
ใช่
สติเลือนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ต้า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 
ไปดู ไปดูใคร
เดี๋ยวน้องหาผม
อะไร
อะไร
เดี๋ยวน้อง
อะไร
อะไรอะไร
หาผม
ใคร
จะขายทำไม
ฮะ
อะไรอะ
ของ
อะไรนะ
อะไรอะ
อะไร
อะไรอะเราชอบนาย
โน
อะไรกัน
เฮ้ยพี่ผมจะตอบอย่างนี้ดีอะ
ใจ
อย่าไปเชื่อมันมันเป็นมายาสะกดชาย
ไอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่จีบไปเรื่อยเลย
เออจีบไปเรื่อยอย่าไปเชื่อมันเลย
เฮ้ยพี่มันหายไปแล้ว
แต่ระวังนะไอ้นี่มัน
มันหายไปแล้ว
<coughs> สบายใจ
ได้
อย่าไปเชื่อมันตอนคืนมันอาจจะแบบอยู่กระหายเลือดก็ได้
พี่ต้าแล้วมาตัดต้นไม้อะไรเนี่ย เออ พี่ต้าตัดต้นไม้อะไรต้นเดียวผมอีกแล้ว
แล้วเองชอบแกล้งพี่อ่ะต้นไม้เป็นร้อย
ว่าทุกคนสติเรือนแล้วแหละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้มาจากไหนวะเนี่ย
เจอแน่นอน
มาอีกแล้วเหรอ
เอาเจอแล้ว
ต้องสร้างของใหม่แล้ว
ไม่ไม่เรา เออเฮ้ยขอโทษอะไม่ให้อภัยอะ
มันนึกพี่หลงทางอะ
บอสคุยกับใคร บอสคุยกับใครเนี่ย
เบ้
โอ้โอ้โหโอ้โหโหเราขอโทษขอโทษรุนแรงจังเลยอะ
นี่ หล่อนทำไมหล่อนไม่ชอบฉัน
อะไร
ฮะ
<chuckles>
ทำไมหล่อนไม่ชอบฉัน
พี่ต้านอกใจผมอีกแล้วเหรอ
เรามีดอกไม้โอะ
ดีสินะศึกแย่งผู้หญิง
โอ้ โอ้
โอะ
โอ้โอ
ขนาดเพื่อนยังไม่รักขนาดเพื่อนยังไม่รัก
้
เดี๋ยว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 มาดิ
อยากได้กันสองคน
พี่ต้าจะลอยแพ
ไม่ได้
เรา อยากได้เรา
<laughs> เกิดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ เธอเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้นแนนโนะ
ให้ทุกคนทำงานทำการกันหน่อยเถอะ
แม่คือไปชอบคนนู้นแล้วเราอะชอบคนนี้เราอะชอบคนนี้
โอ้โหจะเอากะว่าเอาดอกไม้5
อ๋อคือ
ดอกนี่ให้เขาสักหน่อยเขาให้มาเป็นชุดเลยเนี่ย
พี่เคชอบบอสใช่ไหม
<chuckles>
ทำไรแนนโนะเธออย่าทำอย่างนั้นนะไม่ดีซาร่าดันขึ้น
หัดทำงานทำการบ้าง
บ๊ายบาย ลงไปนะ รักเราไหม
รัก บอสรักเขาไหมอ่ะพี่รักเขาสุดหัวใจอ่ะ
<chuckles> เสียงหล่อมาก
เกลียดเสียง
<coughs>
ไปแพรรี่ไปแล้วบ๊ายบาย
เราเอาดอกไม้ให้เธอก็ได้
แฮร์รี่จะลอยแพแล้ว <chuckles> ไปด้วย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 
เออไปเลยไปเลย ไปไปไปเลยไปหมดเลย
<chuckles>
ตรงนี้พี่เคลียร์เองตรงนี้พี่เคลียร์เอง
โอเคก็ตายผมไม่รับผิดชอบนะ
ฉันชอบเธอฉันให้ดอกไม้เธอไปแล้วแต่งงานกับผมนะ
เรือไปแล้วบ๊ายบายพี่
เออพูดซ้ำทำไมเนี่ยเราชอบเธอเออรู้แล้ว
<chuckles> คุยอะไรกันวะ
ให้ตายเถอะ คือ เล่นตัวนิดนึงแล้วกัน
มันเป็น entity หรือเปล่า
แบบไม่ได้หรอกนะแต่ว่าก็ได้นะ ได้นะแต่
<laughs> ผมเนียนอยู่เว้ยขี้เบล ผมหลอก
โอเคอย่าไปเชื่อใจมัน
<laughs> อะไรโอ้ยเห็นได้ไงแต่ปลอมตัวโคตรเนียนเลย
beta อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็น beta เลย
ไปละ
ผมหลงทางอยู่ในป่า
เออไปไหนไปหาของคนกัน
นี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะจุดเดิมไม่งั้นก็ฆ่าตัวตายมาก็ได้
อ่ะก็ได้
เดี๋ยวไปเรียนรู้มันจีบเถอะ
เดี๋ยวผมหา creeper ไปหนึ่ง ไม่ผมจะให้ creeper ระเบิดผมไง
บอสขึ้นเรือหนีเดี๋ยวนี้เลย
ผมไปละ
บอสเรืออยู่ไหน
เฮ้ยอันนั้นเรือผม
<laughs>
เรือผม
ไม่ต้องห่วงแพรวี่เรือแพรวี่จะหายไปพริบตา
พี่
เอ้าเรือน้องหายไปแล้ว หายไปไหนอะ
<laughs> มาสิกลับมา
<laughs> บ๊ายบาย
กลับมา
ไปบอสเราไปตามหา
เรือเรา
ไปไปไป
ความ อร่อยกันดีกว่า
ไม่พี่ตามหาผมก่อนพี่ตามหาผมก่อนตอนเนี้ยพี่ตามหาผมก่อนผมอยู่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออ
beta อยู่ไหนเล่าพี่อยู่ตรงเนี้ยจุดเกิดเลย
เอาเรือมาจอดฮะ
เออเสียงขับรถมาจากไหนวะ
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหขับทำไม <laughs> ทำไมเรือไฮเทคจังเลย
เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่
เดี๋ยว
เฮ้ยแนนน้องขับเรือ
เล่น
เรือขับเรือ
สนใจซ้อนท้ายพี่ไหมน้อง
เราแบบตามมาหานี้เลยเขาชอบเขาชอบพี่ต้าเขาชอบพี่ต้าจริงๆเว้ยดูดิเห็นปะ
บอสลงไปแจ้งแนนโนขึ้น ไม่พี่ไม่เชื่อเธอละ
อ้าว
เธอนี่มัน18มงกุฎฉันไม่ชอบเธอหรอก
พี่ต้าพี่ต้า
โทษทีนะคือสาวๆพี่
แนโนข้ามมาเลยแนโน
พี่ต้า
เรียบร้อยอะ
พี่ต้าเหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างอะพี่ลองกลับไปที่แนนโนะเหมือนผมจะสังเกตอะไรที่แนนโนะตอนที่อันเนี้ย
ฮะ
อะไรอะไรอะไร
อันไหนอะ
อ๋อ
ไอโนะนี่ก็เป็นคนแปลกๆเนี่ยมึงเอาเรือมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
beta ซ้อนท้ายพี่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่อย่างนี้
เอ้ยอุ้ยพี่ต้า
เอา beta เป็นแนโนได้ยังไง
พี่ต้าชอบผมก็ไม่บอกอะพี่อะไรอะ ไม่พี่
<laughs>
พี่ต้าชอบแนนโนะใช่ไหมได้จัดไป
เชื่อดิ
แนนโนะชอบพี่นะคะ
ไม่เอาละนมปลอมแน่เลยเนี่ยนมปล
เออ
<laughs>
อม
รถบอบ
เฮ้ยเอาเรือแนนโนะขึ้นมา
เอารถเรือไปทำงาน
เอาเรือแนนโนะขึ้นมา
ไม่ใช่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
<laughs>
โอ้ย
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กับพี่ต้ารักผมไหม
ไม่รักแล้วไม่ชอบผู้ชายโทษที
ไม่พี่
สาวๆลุมจีบพี่ต้องเยอะแต่ว่าคนอย่างเองพี่ไม่ชอบจริงๆอะ
พี่ต้ารู้ไหมแพรวาก็รู้นะ
ต้า ฮะ
ฮะรู้เหรอ
อ่าแพรวารู้
เขาลืม
นี่
เออ
เธอนี่มัน18มงกุฎจริงๆหลอกล่อแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง
เอ้า ผิดเหรอผิดเหรอผิดเหรอ
ไม่เขาสติเลือนๆไง
ผิดเหรอ
บอกแล้วสติเลือนเลือน
สติ
พี่ต้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าอันนี้ไม่ใช่แนนโนะพี่จะจีบไหม
ดอกไม้ที่ให้ไปมันเปลืองมาก เจ็บ
อืม
<laughs> โอเคผมไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าอยากให้พี่มาแกล้งจีบสองคนนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไปละ
see you again.